เชือกมันขาดข้างหนึ่ง
เอ๊ะ เดลเดลครับเดลเดลแม่ร้อนเดลเดลเปิดพัดลมให้แม่หน่อยได้ไหม
เย้ เก่งมากเลยลูก สุดยอดเลย สุดยอดเลย เก่งมากเลยครับ เก่งสุดยอด
เดลครับวันนี้เดลกินอะไรดี
ปะ ปู
เราไปซื้อผักบุ้งกันไหม
ไป
ใส่รองเท้า
ไปลูกป่ะ
น้องเดลใส่รองเท้าเองได้ไหมครับ ได้เหรอ
มันจะปลาเปล่าเปล่า
เย้
หมด น้ำก็หมดเดลแม่หิวอ่ะเดลไปหยิบไข่ต้มให้แม่หน่อยครับ
Let me take a selfie.
ได้ยินว่าไข่ต้มไม่ใช่เหรอ